คืออย่างนี้ยนะมะเหมียวมะเหมียวจักปีแล้วลูก้ปีเก้าปีเฮียนห้องปอใดแล้วปอสามปอสามที่เจ้าหน้าซื้อยังปอเกียวปอเกียวปอเกียวมาเมียวะปอเกียวมาเมียวนี่เด้อันมียวี่โต๊ะจาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สู่คนเนาะบอกว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะหรือว่าเอซีบารสีพองเนาะขอบมุกขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมอ่าช่องบารสีพองสแน็คือเก่าพอพี่น้องเลยอ่าเมื่อกี้อยู่กับช่องบารสีพองกับบารสีพองก็จะได้มาหาสาวใหม่ๆคนหนึ่งเนาะยังดุสามพี่น้องเลยเขาก็ได้มาถ่ายทำเพิ่นทั้งเอื้อยเพิ่นแล้วเอีนึงเนาะอ่าเอื้อยบั่นนั่นเองเนาะพ่อพี่น้องอ่า มาเถื 69. ่ nice. อนี่เฮากะบอพอเพื่อนในก็รจ้งเห็นเห็นแต่ลูกเพื่นเนาะอ่ากำลังป้อนเขาโนองเพื่อนอยู่ว่าเฮากะจะไปทำทักทายสบายดีเพ so ื่อนน้ำกันเนาะว่าเป็นทั้งไทยเนาะอ่าทั้งเมย์เพื่อนกะไปเกี่ยวเขาจับจ้างมาชันชาเนาะเฮากะจะได้สัมภาษณ์ทั้งน้องเพื่อนหรือว่าถ้าว่าเฮากะเพื่อนกะเป็นเด็กน้อยเนาะฮะอ่าบอกเขาใจแน่บอกเขาใจแน่กขอโทษขออภัยน้ำเนาะขอพิน้องเนาะ ะไปทักทายสบายดีเพอนํากันเนาะพ่อแม่น้องว่าเป็นเชีงไดยเนาะเปิดสิตอบเ่าว่าเชีงไดยอะไปนํากันเลยพ่อแม่พี่น้องไปทักทายสบายดีเนาะมีไปเกี่ยวเข่าเจ้าเอานอกบ่อสบายดีก่อนฮะสบายดีสบายสบายในนี้่๋อป้อนป้อนขาวน้อกดิโอ้เน่อันเมย์ไปเกี่ยวข่ารับจ้างบ่แม่์นะอ๋อ แม่ไปเก็บข่าวจ้างมาหามบ่โอ้อัไอย่างนี้พอน้องนี่ครับเจ้าอะไย่างพอน้องติ่งติ่งหมูโอ้ยสองคนสองคนสองคนคุณนั่นหมูบ่ผมมาเด็ดเลยอ๋อทั้งเจ้าบปเข่าวของเฮียนมาหามเป็นยังจะบุเข่าอ๋อผมมีเงินแหละเจ้าเป็นผู้เอาน้องมาเนี่ย อ๋อเม่แไปหารับจ้างเกี่ยวเข่าน้องอยากเข่างี้เยนอยู่บ่หึอยากเข่าอีกเด้ออยากเข่าอยู่เออมาใส่งนะผู้นี้ผู้นี้บ่อน้องเจ้าน่ะเออผู้นี้เนี่ยมูวัาเล่ยนน้ำเผื่อมีลูกสามคนปกติแต่ว่าเขามาเมื่อนี้บ่พ่อเม่เพิ่นเนาะเม่เพิ่นเม่พ่อพวเพิ่นนั่นมีแค่อันเม่แล้วก็ลูกสามคนนี้ โอครัวพนเนแต่ว่าเขาเข่ามาเมื่อนี้เนี่ยเมย์่นไปรับจ้างเกี่ยวข่าเพราอเมย์เลยอันมาสัมภาษณ์ทางครอบครัวน้อง่นนี่เดือดรูิคนอทั้งอายขอถามใน่น้องกะเอาเอาน้องที่ชูมื่นบอกเวลาเมเวลาเมจะไปเจ้าก็เอาน้องโอ้บบได้อันบ่ได้หูงเฮียนบ่ได้ไปเฮียนนี่เพราะว่าเอาน้องนี่เนาะนั่นณน้อง ภูน้องเจ้าภูนังเนี่ยตัวนี้ชื่อยังเนี่ยเนี่ยมะเมียวมะเมียวจักปีแล้วหูเก้าปีเก้าปีเฮียนของป่อใดแล้วป่อสามป่อสามอันนี้นะง่ายอ้ายกุ๊กอันนี้นะอันนี้ง่ายกุ๊กอ่าอันนี้นะผู้น้องหล่าเนาะเขาก็บพิดมสามเพิ่นอายุจักปีแล้วเจ้าไอ้หน้องสิบสามสิบสามปีชื่อยังลูกลืมเลยเจ้าหน้าชื่อยังลุปาเกียวปาเกียวปาเกียวมาเมียววะปาเกียวมาเมียวนี่เลยภูน้อยอันี้เมฆเมฆมาเมฆ มาเมฆมาเมฆโอ้มาเมฆปากเกียวมาเมียวข้าวมะเมฆกำลังเป็นแต่แพงเนาะอะไรนะเป็นแตเกี่ยวข้าวครอบครัวเพิ่นคือว่าทั้งเมย์เพิ่นกับเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะดูทักเพิ่นโมหาเพิ่นกับบริพอเลยสะดุพอตายเออพอเสียแล้วอือแบมีแต่ว่าครอบครัวเพิ่นกับเป็นแม่์ไม่แล้วก็มีลูกสามคนมีเลี้ยง โดยเมย่นั้นมีหน้าที่ไปรับจ้างแล้วก็ผู้อ่านนี่นั่นบ่ได้อันเฮียนอออนอ,อนว่าขานนอกขานนอกซอยเมย่เออปิดเนี่ยนี่ออนี่อีกเนาะพี่น้องเนาะจทคปีได้คุณน้องจทคปีได้ครับปีไปปีไปแล้วมีหน้าที่เอาน้องแล้วก็ป้นอนขขาวน้องเม่น่ะมาคำน้องลูกเนาะโดยนเอินน้องคุณนี่ได้เฮียนแล้วเนาะลูกเนาะโดินแต่อ้านนี่โบ่ได้เฮียน ย้อนว่าเอ่านอ่อกวนนี้หลับแบบว่าเฮ็ดเวียกซอยเมย์บอลุนอกน,นี้อันเวียกหนึ่งข้าหนึ่งยังเป็นแล้วบ่าน้องไหมดโดยหนึ่งข้างหน้าซอยเมย์น,น่าเฮ็ดเบี้ยกซอยเมย์อันบริได้เฮ็ดพอมเมย์เจ้าบริได้เห็นหน้าบ้อมีหน้าอยู่บอลุบริได้มีหน้าคลา,ายปัวเขาแล้วโอ้คลายปัวพอแล้วกับหน้าหน้าหนอนเบิ้ล ช่วงพ่อเจ้าเมย์เจ้าหายกินเนาะเจ้าช่วงพ่อจะป่วยนะเรียนขายหน้าป่วยทั้งพ่อเจ้าโอ้ได้ได้ได้เงินแต่งเฮียนนี่เท่าไรดุแต่ละมือตอน่อสางตอนแรงสองโอ้จะเด้งว่ามือห้าพันพันเนาะเมย์ไปหาเมย์ไปหารับจ้างมาให้ลูกไปโรงเฮียนนอกจากเขาเก่งนี่น่องกันเนาะฝากเป็นแล้วว่าน่องยังเพราะว่าเป็นหรือเปล่ บ่าได้ดช่องช่องพัโอ้เยบ่อเข่าวเก่งเลยห้อเล่าแม่เน้นเนาะหากันเลืกเฮียนมาบ่ลูกนี่ยเยกินขผาวนี่กินขผาวแล้วลูกยังโอ้ยังทันได้กินขผาวอยู่น้องชิคกินขผาวกับยังลูกเดี๋ยวนี้นะมีแนวกลิ่นนะมีแนวกิ่นนะบ่กินอะไรลงลงเยียนไก่บ่ลูกไปไป่ลงเยียนไก่บ่ไก่บ่ไก่ปันไดย่างไปบ่ก็เฮียถีบย่างไปย่างไปตัวถีบเพ่ได้หโดย Oh, โอ้แต่นั่นบ่ได้ถีบอะโอ้ถีบเพล่เลยแต่มันเพร่แต่มันบมเพร่ตะกี้กะน้องน้องขี่เป็นรถรถถีนขี่เป็นโอ้าย่ผู้นี้บ่ด้วยขี่เป็นแล้วอันเมื่อก่อนน้องเคยเฮียนอยู่ปะเจ้าด้ยเฮียนห่อดปอได้มหนึ่งโอ้หอนมหนึ่งแต่ว่าทางน้องพันบ่มีเงินเฮียนต่อเลยออกมาให้เรียกใช่ไหมหอนน่องโดนนะบ่เนาะ อ๋อกปีหนึ่งอ๋อได้ปีหนึ่งแล้วปีกายออกปีกายนี่ออกมากเ็เลยว่ามาซอยเมย์ามาหากินเนาะมาเดียงน้องถามเมยให้เมยไปหารับจ้างออรับจ้างหาขา้าวหาซื้อข้าวซื้อน้ำบ่ ้อ,อแม่เมียก็เลยนกพ่อแม่เพื่อนอออพ่อเมยเพื่อนปกติกะชีบพ่ออยู่เรื่อยเนาะมาจังไลยกับพ่อเพราะเ <laughs> <laughs> ม่เพื่อนไปทำมาหากินรับจา้างมาเลี้ยงลูกสามคนนี่เนาะคือว่า,า,า,วาบอไปเพื่อนกับว่าโบไมีกินโบไม่ปือว, <laughs> ปว่าลูกแต่ละมื้ออีกเนาะให้ลูกไป่ของทำรงเรีคลในการเลี้ยงลูกถือว่าเป็นคาน้ามคาไฟคายังเนาะไปมีมีหรือว่าลูกไฟนี่มีแน่นาะ ห้องน้าห้องในมีบมลุยยังยังมีห้องยังไฟเขาไม่เรียบร <ไฟ S 1> ้อยเลยเนาะถอวไฟเบอร์ตัวเบอร์ตัวนี่ก็คือเฮือนอของเพลนพไฟเฮือนของน้องเลยเดี๋ยวเขาเขาต่ออเมร์เนาะอ๋ออันนี้เรือนที่พักอาศัยของ,ของ,ของครอบครัวเพิพ่นคือเป็นแม่ไม้ลูกสามเนาะเจ้าปกติกาแบบว่ามีคนเข้ามาสัมภาษณ์แล้วหากส่วนหน่อยกับพ่อเพิ่น เนาะเชวนไายกันสี่พ่อแหละก็คือว่าเพิ่นไปทํามาหากินเลี้ยงลูกเพิ่น3คนนี้เนาะครอบครัวเพิ่นกัมีกันแค่4คนลูก3คนแล้วก็มีแม่เป็นสาวรักเนาะแล้วเฮาเข้ามาในมื้อนี้ก็เลยบ่พ่อเพิ่นก็เลยเห็นแต่ลูกเพิ่นอยู่นี่เฮาก็เลยได้สัมภาษณ์ลูกเพิ่นไปเนาะเจ้าเพราะว่าลูกเพิ่นก็อยู่เฮือนเพราะว่านี้กันรับหน้าที่เอาน้องท่าแม่แล้วก็เบิ่งน้องครูอันไปโรงเรียนนํา วันนี้เขากลับมากับพ่อน่องเพิ่นเลือเฮียนมาแต่ว่าท่านได้กินเข่าเนาะเนาองก็มาดูปวดน่องเพิ่นหน่องพี่น้องเนาะะลูกคือบ่กินเข่าสิลูปแน่บ่ท่านลงเฮียน,นะฮะลูกจะกินเข่ากับอยังมี่เนี่ยกินหรอือวะมีอ๋อเอามากินนี่แหละลูกมากินเกินจะหน่อยไปลงเฮียน,บนะบ่ทันนะฮะลงเฮียกับบ่ได้ไก่ที่เนาะบอ๋อกับยังไงกตบวกลงเฮียบ่ไก่เนาะโดยโยเขากลมาสัปดาหทางน่องเพิ่นพี่น่องเนาะมา มันหกตัวเปิรนกามีกันแค่สี่คนแล้วกันรับทันทีเรียงนอกนั่นพวกนั้นเป็นไครเห็นนะเป็นหมูบ่ชื่อจังได้ในหมูชื่อผ้าชื่อผ้าผ้าอ๋อบาชื่อผ้าผ้าใส่ผ้าใส่น้องผ้าใส่เนาะหมูของหมูของเพิ่นมาเรียนนนกัเมียวมมมููฮิาเรียนน้ำกันเนาะโดยหากจะไปเรียนในบ่หรือว่าหากกระเลิกนี่อันหากกระเลิก เรือขวากับทั้งยังบม่ได้เปลี่ยนเนาะยังหากันเลิศมาชินเข่าตอนบ่ายเป็นเกิดโจปีนะเลยโอ้เราเนี่ยหากันได้ข่าวมาเยี่ยมยามทตงครอบครัวน้องเพื่อนอาจจ่บ้ามื่อนี่กับพพ่อแม่เพื่อนเนาะเหาก็เลยถือโอกาสถามน้องเพื่อนเลยเน่ว่าเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่กะเขาอธิบายให้เนาะโดยเพราะว่าทั้งน้องเพื่อนกะยังโบหู้แล้วก็บโบ ผมู้ซึ่งคักในเรื่องการกับครอบครัวมาชัดเนาะเอาเข่ามากกับย้อนขัวมาเป็นพวงเป็นใยทั้งน้องเพิ่นเนาะไม่ว่าจะให้ผู้รัู้ใหญ่ได้มองเห็นกับชีวิตที่ีชีวิตของน้องเพิินทุกง่ายครอบครัวอยู่จังใดกินจังใดเขาก็เลยเข่ามาเยี่ยมยาวสาวขาวอต่ว่ากันยังโบได้พ่อแม่เพิ่น ก็เลยถามนอกเพื่นไปก่อนกับหู้แน่บ่หู้แน่ทางเฮากับขอโทษขออภัยเนาะเจ้าเนี่ยว่าเขาได้ควบเน่ไม่ได้ควบเน่เพราะว่าทางน้องเพิ่นกะจุดหลักๆก็คือแม่เพิ่นแหละสิเป็นผู้ตอบเนาะแต่ว่าการบ่พ่อแม่เพิ่นเฮาก็เลยเข้ามาถามมาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วก็เฮาสิจับบริเวณแถวเฮือนครอบครัวน้องเพิ่นอยู่นี้ก็มีแล้วเขตอื่นได้ถ่ายผับไปแล้วเนาะกับแม่เพิ่นแต่ว่ามื้อนี้ทางทีมงานเฮาก็มามื้อนี้ก็บบ่พ่อเพราะว่าแม่เพิ่นไปรับจ้างเกี่ยวข้าวว่าซั่นเนาะ เราก็ได้มาถามน่องเพื่นหูเนวูหูเน่ก็ขอโทษขอไปแต่นอกเอีเอาเนาะอันนี้เขาเข้ามากเขาจะได้จับบริเวณครอบครัวเพื่อนซานของน่องเพื่อนกาชีได้ลาทั้งเอชีเอาไปเลยเนาะนะาเอากะเข้ามาฮอดมาถึงกาชีได้เอาเงินให้น่องเพื่อนไปห้องเทียนเน็กๆหน่อยๆเพราะว่าเอากะบ่มีผู้ใหญ่กระทันได้เข้าเาก็ได้เข้ามาก็ด้วยความเป็นหควมเป็นใหญ่แหละก็เลยกาชีเอาเงินให้น่องไปโรองเทียนก่อนมาเนี่ยเพราะว่าแม่เพื่อนอยู่เนาะ bài đi bài đi biển này, tuyết cha biển bao, này nó à, nóng em nghe bò hưng bò mùi nóng su su nóng mùi gạo bọt nào à, hôn à, mười mùi bọn em bọn kêu nóng kêu nóng nó, mười kêu nóng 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 nòng ให้กาชีโอมเงินนะเด็กๆน้อยๆเนาะให้น้องพอได้ซื้อกินทันซะอ่น้องอ่ะเดินพอไ้ซื้อกินเนาะทามาแต่นี่กะบโบได้พ่อแม่เพื่อนกัได้พ่อเห็นทางน้องเพื่อนก็เลยถามเนาะเรื่องราวของน้องเพื่อนได้เนาะนะครั คลิปในคลิปนี้เฮาการสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพอพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ชและกดติดตามบอสิพ้องนะอ,อีกเด้อเนาะอ่ะเฮารสิล้อคลิปเพียงเท่านี้เนะี่ขอกล่าวคำว่าสบายดีครับสบายดีเลยอันนี่ก็สบายดีสบายดีออโอเคนะเานาะเฮารสิขอญาติเดอ้อทางเฮือนเพิ่นเนาะขอญาติถ่ายทำรีวิวทางเฮือนเพิ่นเนาะว่าเป็นจังได๋ โอ้เพิ่นคือแบบนี้เนาะอ๋อกึ้งปื้งอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยประตูโอ้ประตูเพิ่นอัดแบบนี้เนาะเห็โดยฮะเากะขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามขอบคุณ FC ทุกท่านอว่าใหญ่ดีทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชม คลิบาสิพ่อจะต้องจบนอกเขาพุกขอบใจละไรบาสิพ่อขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเขากล่าวคำว่าสบายดีสบายดีความสุ